Hey, Michael, sit right here and tell me what is going wrong. When love is like a bird, you know I have to fly along. Close the door and spread my wings. Spot an eye and catch me some loving. Oh, don't you worry, Michael, I'll be around. 'Cause you are my man. I love you the best I can. Now try to understand. You are my man, and when it makes you cry, remember I never lie to you. Footprints in the snow, where do they leave or do they meet? Crisscross constantly. You're the one who knows my needs. I can love them, live them too. But I know I never deny you. Oh, don't you worry, Michael, I'll be around. 'Cause you are my man. I love you the best I can. Now try to understand. You are my man, and when it makes you cry, remember I never lie. You are my man. I love you the best I can. Now try to understand. You are my man, and when it makes you cry, remember I never lie. More to you. You are my man. I love you the best I can. Now try to Understand. You are my man, and when it makes you cry, remember I never lie. More to you, you know I have to fly away.
เจ็บไหม
ไม่ครับผม
อืม แล้วตรงเนี้ย
ไม่ครับผม
เออ อ้าวแล้วเนี่ย
ฝึกจากที่ครับผม
อ้าวโอ้ เออเนี่ย
ไม่ครับผม
เอ๊ะถามพูดนี่ยังไงนะ บอกว่าเจ็บท้องหมอกดตรงไหนก็ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันเจ็บจริงๆครับหมอครับแต่ตอนนี้มันไม่เจ็บนะครับอ๋อผมนึกขึ้นได้ครับเพราะว่า ผมเอ่อ มันท้องผูกครับ
อ้าว
แล้วก็พอรับประทานเข้าไปแล้ว มันไม่ออกครับ มันก็เลยเสียบแต่ตอนนี้หายแล้วครับ <laughs>
เออ
หมอครับ
อ้าวเป็นไรกัน
หมอครับ ขออนุญาตครับ
อ้าวอะไรอะไรอะไร เป็นอะไร
ผม ชัก ปวดท้องส้วมแล้วครับผมผมขออนุญาตครับ
อ่ารีบไปเหอะรีบไปเข้าไป
ครับผม
โอ้ยทีหลังก็เจ็บจริงๆแล้วค่อยมานะ
ครับ
วุ่นวายจริงเลย
ครับขออนุญาตครับหมอครับ
เอาเอาอะไรกัน
ผม ขอขอยืมหนังสือการ์ตูนกระต่ายน้อยครับผม
โอ้ยวุ่นนัก โอ้ยยังกับยักษ์อ่านกระต่ายน้อยต่อไป
ครับผมผมครับ
จริงเลย โอ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะจดหมายมา
สระเอ
เอกชัย
เชษฐาครับ
The winner ครับ
ของต้นเรือ
ขอบใจมากจ้า โอ้โหรอคอยมานาน
อ่ะพี่ครับได้จดหมายจะไปเลยเหรอครับอ่านตรงนี้ก็ได้ครับ
ปะโถภาระมีใครเขาอ่านจดหมายแฟนต่อหน้าคนอื่นบ้างปะโถไปแล้ว หมอรอสระเอหน้าแล้วกันนะ
เอ
thai
ไม่มีครับเรือเอกชัยมีแต่เรือมกุฎฮะ พระเอกสถิตครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับ
โอ้ของแม่สงสัยเขียนมาเตือนให้เราใส่เสื้อหนาๆเวลานอนนะ
โอ้โห อ๋อ
มีก็แล้วกันนะพลาเจอยัง
ไม่มีเนี่ยครับที่ผมพยายามดูแล้วก็ไม่เจอเลยนะฮะไม่มีของคุณหมอแม้แต่ฉบับเดียวนะครับเนี่ยที่เห็นสามสี่ฉบับนี่ก็มีแต่ของผู้การนะครับคุณหนูเขียนมาถึงผมต้องเอาไปให้ก่อนนะครับ
เฮ้ยดูดีๆดิ
ดีแล้วครับ
มีได้ยังไงครับ
มีอ้าวนี่ไงเอกชัย
มีเหรอ
เห็นไหมผมบอกแล้ว
ไม่ใช่ครับจ่าโทฮะอยากลดยศนะครับ เอกชัย
นั่ง
เสียใจด้วยนะหมอ รอแล้วรอเราเฝ้าแต่รอจอมอก็ไม่มา
รอจดหมายใครหรือหมอ คุณพิไลเลขาหรือไง
ก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละแม่ รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก <laughs> นี่เขาเรียกว่ากรรมสนองกรรมหรือเปล่าหมอทำกับเขาไว้เยอะก็เลยโดนเขาทำเอามั่งอ่ะ
ไม่ต้องพูดก็ได้พลาไม่มีใครเขาด่าหรอกนั่งเงียบๆดีกว่ามั้ง
โอ้ยมาเที่ยวนี้คุณหมอเอกชัยดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยครับ
แล้วยังติดรูปใครต่อใครเนี่ยนะบนฝาผนังไว้ปาเป้าหรือเปล่า
ไม่มีครับผมเอาออกหมดเลยครับตอนนี้เลิกปาเป้าครับหันมาต่อรูปนกรูปหมีแทน <laughs> ไม่ซาดิสเหมือนแต่ก่อนฮะ
ก็แปลว่าอาการคงจะดีขึ้นจริงๆสิ
ไอ้ความรักนี่มันดูจะมีอิทธิพลเหลือเกินนะครับผู้การไม่ว่าใครดูจะ happy กันไปหมด
รวมทั้งจ่าด้วยหรือเปล่า
โอ้โห ผมมันแก่แล้วจะไปรักแลกใครอีกแล้วครับผู้การ
อ้าวก็คนเก่าที่บ้านไง <laughs> นี่ผมยังไม่ได้ขอบคุณจ่าเลยนะที่ช่วยเรื่องคุณหนู
เอ๊ะผมยังไม่ได้ช่วยอะไรผู้การเลยนี่ครับ
อืมถ้าไม่ได้ช่วยแล้วเรือของจ่าจรเนี่ยจะไปตายตรงจุดที่เรือมงกุฎจะต้องผ่านพอดีได้ยังไงล่ะ จ่านี่น่าจะไปอยู่ฝ่ายเสนาธิการนะคอยวางแผน
ใครมันปากปูดมาบอกผู้การครับเนี่ยเออคือ <laughs> คือผมก็อยากจะให้ผู้การกับคุณหนูคืนดีกันนะครับก็เลยออกไอเดียไปนิดหน่อยฮะ
อืมยอมรับสารภาพแล้วเลยจ่าอืมความจริงอะนะไม่มีใครบอกผมหรอก ผมสงสัยก็เลย ซ้อมค้างดู
โอ้โหที่แท้ผู้การก็หลอกผมแม่นั่นสิครับผมว่าผมวางแผนอย่างรัดกุมแล้วเจ้านาไม่มีใครจะมาจับผมได้ไม่มีทาง
ใช่ดีมาก ดีขนาดถ้าผมไม่ได้คิดสักนิดเนี่ยได้ส่งจ่าไปวางแผนบนฝั่งสามเดือนแล้ว
โธ่ผู้การ
อืมต่อไปอย่าคิดอีกละ ถ้าหากทำให้ท่านเนี่ยต้องเสียเครื่องยนต์เป็นเครื่องที่สองอีกแล้วก็ท่านได้ขังจ่าก่อนผมแน่เลย